การเจาะน้ำบาดาลมีทั้งบ่อราชการและบ่อเอกชน บ่อราชการ คือบ่อที่ภาครัฐหรือส่วนราชการท้องถิ่นดำเนินการเจาะให้โดยใช้งบประมาณของรัฐ เช่น บ่อที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลดำเนินการเจาะให้จะเป็นโครงการที่รัฐให้การสนับสนุน ประชาชนจะไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องการเจาะบ่อ แต่ต้องส่งมอบให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อทำหน้าที่ดูแลและบำรุงรักษาให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง บ่อเอกชน คือ บ่อส่วนตัวของประชาชน เกษตรกร หรือภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ดำเนินการเจาะโดยเสียค่าใช้จ่ายของตนเอง เพื่อใช้เองในพื้นที่ส่วนบุคคล โดยจะต้องจ้างช่างเจาะน้ำบาดาลเอกชน ซึ่งได้รับใบรับรองจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และขออนุญาตเจาะใช้น้ำบาดาลอย่างถูกต้อง ดังนั้น การเจาะบ่อน้ำบาดาลส่วนตัว หรือเพื่อใช้ภายในกิจการของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการนำน้ำขึ้นมาใช้ในครัวเรือน เกษตรกรรม ธุรกิจบริการ และโรงงานอุตสาหกรรม ทุกขนาดบ่อที่มีความลึกจากผิวดินเกินกว่า สิบห้า เมตร ต้องไปยื่นขอรับใบอนุญาตให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
คำว่าอยากเจาะบ่อน้ำบาดาลเนี่ยต้องต้องแยกความหมายก่อนนะครับว่าถ้าท่านต้องการจะจ้างเจาะก็ถือเสมือนว่าเป็นบ่อภาคเอกชนนะครับ อันนี้นี่มีความจำเป็นอย่างยิ่งต้องจ้างผู้ที่มีความรู้ความความชำนาญในการเจาะน้ำบาดาล ซึ่งการที่จะเจาะน้ำบาดาลก่อนที่จะเจาะเนี่ยก็ต้องยื่นคำขอเจาะน้ำบาดาลก่อนทำการเจาะน้ำบาดาล เพราะว่ากฎหมายน้ำบาดาลเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าผู้ใดจะเจาะน้ำบาดาลต้องขออนุญาตเจาะน้ำบาดาล รวมถึงว่าก่อนที่จะใช้น้ำบาดาลเนี่ยก็ต้องขออนุญาตใช้น้ำบาดาลก่อน กฎหมายน้ำบาดาลหรือที่เรียกว่าพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตราขึ้นมาเนี่ยด้วยเหตุผลว่าเพื่ออนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลให้มีการบริหารจัดการให้เกิดความยั่งยืน สามารถที่จะใช้ต่อไปได้อย่างยั่งยืน
ทั้งนี้พระราชบัญญัติน้ำบาดาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จึงเป็นมาตรการหนึ่งที่ใช้ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากยังมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับกฎหมายน้ำบาดาล สามารถปรึกษาได้ที่สำนักควบคุมกิจการน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล